อนที่ 6 พระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์กาเบรียลมายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีชื่อนาซาเรตให้ไปหาหญิงพรหมจารีคนหนึ่งที่หมั้นไว้กับชายที่ชื่อโยเซฟซึ่งเป็นคนในชื่อวงศ์ของดาวิดหญิงพรหมจารีคนนั้นชื่อมารีทูตสวรรค์มาหานางแล้ว ฮะ
อย่ากลัวเลย เพราะเธอเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน นี่แน่ะเธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู
ฮะเหตุการณ์นั้นจะเป็นไปได้อย่างไรข้ายังไม่ได้หลับกับชายใดเลย
พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเธอ องค์บริสุทธิ์ที่เกิดมานั้นจะได้ชื่อว่าพระบุตรของพระเจ้า
ข้าจะให้เป็นไปตามคำที่ท่านพูด แล้วทูตสวรรค์ก็จากนางไป อยู่มาคราวนั้นมีรับสั่งจากจักรพรรดิออดิกัสให้จดทะเบียนสำมะโนครัวทั่วทั้งแผ่นดินนี่เป็นครั้งแรกที่มีการจดทะเบียนสำมะโนครัวเกิดขึ้นในสมัยคิริอดิกัสเป็นเจ้าเมืองซีเรียคนทั้งหลายต่างก็ไปจดทะเบียนที่เมืองของตน
กองยากองยาก กองยากกองยาก ประกาศจากจักรพรรดิให้จดทะเบียนสำมะโนครัวทุกคน กองยากกองยาก กองยากกองยาก
โยเซฟก็เดินทางจากเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลีไปที่เมืองของดาวิดชื่อเบเธเลเฮมในแคว้นยูเดียด้วยเพราะว่าเขาเป็นวงศ์วานและเชื้อสายของดาวิดเขาไปจดทะเบียนพร้อมกับมารีหญิงที่เขาหมั้นไว้แล้วและกำลังตั้งครรภ์ขณะเขาทั้งสองอยู่ที่นั่นก็ถึงเวลาที่มารีจะคลอดบุตรนางจึงคลอดบุตรชายหัวปีเอาผ้าอ้อมพันและวางไว้ในรางหญ้าเพราะว่าไม่มีที่วางในโรงแรมสำหรับพวกเขาเลย
เมียจ๋าอดทนหน่อยนะ โรงแรมมันเต็ม เราต้องนอนที่คอกม้าไปก่อน
ในแถบนั้นมีผู้คนเลี้ยงแกะอยู่กลางทุ่งกำลังเฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืนมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่พวกเขา และพระรัศมีของพระองค์ผู้เป็นเจ้าส่องล้อมรอบเขาและพวกเขากลัวนักทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า
อย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมาบอกพวกท่าน เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่านมาประสูติ ท่านจะพบพระกุมารนั้นพันผ้าอ้อมอยู่ในรางหญ้า
ในทันใดนั้นชาวสวรรค์หมู่หนึ่ง
ส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์โปรดปรานนั้น
เมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นจากพวกเขาไป บรรดาคนเลี้ยงแกะก็พูดกันว่า
เราไปยังเมืองนั้นกันเถอะ
เขาก็รีบไปแล้วพบนางมารีกับโยเซฟและพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้า
เรามากราบนมัสการพระองค์ตนนี้กันเถอะ เรานำข่าวดีนี้ไปบอกกับหมู่บ้านกันเถอะ
พวกเขาเห็นแล้วจึงเล่าเรื่องที่เขาได้ยินถึงพระกุมารนั้น คนทั้งหลายที่ได้ยินก็ประหลาดใจเกี่ยวกับเรื่องที่คนเลี้ยงแกะบอกจากมารดาคนเลี้ยงแกะจึงกลับไปถวายพระเกียรติและสรรเสริญพระเจ้า ในรัชสมัยกษัตริย์เฮโรดพระเยซูเจ้าประสูติที่เมืองเบธเลเฮมในแคว้นยูเดียโหราจารย์บางท่านจากทิศตะวันออกเดินทางมายังกรุงเยรูซาเล็มเข้ามายังเมือง
กษัตริย์ชาวยิวที่เพิ่งประสูติอยู่ที่ใด ถวายบังคม กษัตริย์ชาวยิวเพิ่งประสูติอยู่ที่ใด พวกเราได้เห็นดาวประจำพระองค์ขึ้น จึงพร้อมใจกันมานมัสการพระองค์
เมื่อกษัตริย์เฮโรดทรงทราบข่าวนี้พระองค์ทรงวุ่นวายพระทัยเพราะหมายถึงพระผู้ช่วยให้รอดชาวกรุง ซาเล็มทุกคนต่างก็วุ่นวายใจไปด้วย ดังนั้นกษัตริย์เฮโรดทรงเรียกบรรดาโหราจารย์มาเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์
มันจะมีคนที่มาแทนที่ข้านั่นหรือข้าจะไม่ให้มันเกิดขึ้น ข้าก็ไม่ทราบว่าพระองค์ประสูติที่ใด ถ้าพวกท่านรู้ ช่วยมาแจ้งแก่เราหน่อยนะ ข้าจะไปนมัสการพระองค์
ถวายบังคมกับพระยา
ฮ่าฮ่าฮ่า
เมื่อบรรดาโหราจารย์ได้ฟังพระดำรัสแล้วก็ออกเดินทาง ดาวที่เขาเห็นทางทิศตะวันออกปรากฏอีกครั้งหนึ่งนำทางให้ และมาหยุดนิ่งอยู่เหนือสถานที่ประทับของพระกุมาร เมื่อเห็นดาวอีกครั้งหนึ่ง บรรดาโหราจารย์มีความยินดียิ่ง เขาเข้าไปในบ้านพบพระกุมารกับนางมารีพระมารดา จึงคุกเข่าลงนมัสการพระองค์ แล้วเปิดหีบสมบัตินำทองคำกำยาน และมดกำยอบออกมาถวายพระองค์ แต่พระเจ้าทรงเตือนเขาในความฝันมิให้กลับไปหากษัตริย์เฮโรด เขาจึงกลับไปบ้านเมืองของตนโดยทางอื่น
พวกเราไม่ต้องกลับไปหากษัตริย์หรอก เพื่อความปลอดภัยของพระกุมาร
พวกเรากลับบ้านเมืองกันเถอะ
เรื่องราวของประสูติก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ
ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดี มีพระราชาพระสูคือพระเยซูเสด็จลงมา ให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เรา ร้องเพลงสรรเสริญ พวกเราชาวหอพักขอขอบคุณค่ะ